ค่ะสำหรับนะคะอ่าใครที่ลงทะเบียนนะคะ Snapbox เสร็จแล้วนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาเชื่อมนะคะอ่ะเราจะเชื่อม digitpush กับ Snapbox เข้าด้วยกันนะคะ ก็นะคะให้เพื่อนๆนะคะมาคลิกนะตรงนะคะรูปคนนะคะมุมล่างตรงนี้เลยนะคะ มุมล่างขวานะคะเนี่ยที่เป็นสีฟ้าจางๆ เห็นไหมคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะมาคลิกที่นะไข่ปลาสามขีดนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่นะคะ security เลยค่ะ คลิกเลยค่ะ อ่ะเสร็จแล้วก็มาที่นะคะ อ่า integration นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้อ่าใส่เมลนะคะที่เรานะคะ อ่าใส่เมลที่เราจะให้อ่าส่งนะคะ ส่งข้อความไปให้นะคะ เรากดนะคะ continue เลยค่ะ ทีนี้เมื่อเรากด continue แล้วนะคะ ก็มาดูข้อความนะที่เขาส่งไปที่เมลซึ่งนะคะ ของครูเนี่ยมีข้อความส่งไปล่วงหน้าแล้วนะนะคะ ก็ให้เราเอาล่าข้อความล่าสุดนะคะ ที่ส่งไปอะมากรอกนะคะ สามสองสามห้าเก้าศูนย์ นะคะอ่ะเราก็กรอกเลยค่ะ สามสองสามห้าเก้าศูนย์ นะคะนะเสร็จแล้วกด continue นะคะ แถบสีส้มเลยนะคะ อ่ะเรียบร้อยค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้ก็แสดงว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปกดนะคะ ตรงคำว่าอ่ะ continue ตรงนี้เลยนะคะ กดเลยค่ะ อ่ะเรียบร้อยนะคะ อย่างนี้ก็ถือว่าเรานะคะทำการเชื่อมลิงก์นะคะกับ digitpush นะคะกับ Snapbox เรียบร้อยแล้วนะคะ